ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1056 ลูฟี่นั้นปฏิเสธที่จะครอบครองอาวุธโบราณอย่างภูตันจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับมังงะวันพีซนะครับในตอนที่ 1056 ซึ่งจะเป็นตัวเต็มนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าณตอนนี้นะครับเปิดตอนมาเลยเนี่ยก็จะเป็นรูปหน้าปกนะครับที่เป็น mini story ซึ่งจะมีตัวของคาตาคุริแล้วก็โอเว่นนะครับสู้กับพวกเหล่าพี่น้องเจอมาซึ่งก็จะมีพวกเลจูอิทิจินิจิยงจิอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะรวมกันอยู่ในหน้าปกนี้นะครับแล้วก็จะเปิดตอนมาของตอน 1056 เนี่ยก็จะเป็นปราสาทของโชกุนนะครับแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยตัวของไลโซแล้วก็ชิโนบุที่โดนการโจมตีของเรียวคุกิวเนี่ยก็นอนแบบว่าแห้งอยู่นะครับเหมือนขาดสารอาหารนะครับผมอยู่บนเตียงนั่นเองนะครับผมและในขณะนั้นเนี่ยคุณหมอของโซนะครับก็กำลังรักษาให้อยู่นะครับพวกก้าวปอกดาบแดงเนี่ยยอมรับว่าสิ่งที่ตัวของเรียวคุกิวพูดนั้นว่าไคโดเป็นเครื่องที่จะยับยั้งศัตรูให้ห่างจากวาโนะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับผมและคิเนมอนเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับที่เขาเนี่ยอยู่ที่คุรินะครับกับซึรุนั่นเองในขณะที่ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าณตอนนั้นเนี่ยคิเนมอนไม่ได้มีการเข้าร่วมนะครับผมการต่อสู้กับตัวของเรียวคุกิวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดต่อมาจากเนโกะมามูชินะครับผมทางด้านตัวของเนโกะมามูชิเนี่ยเขาได้บอกกลับมาว่าอย่ากังวลไปเลยเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเล็กน้อยที่สุดแล้วต้องขอบคุณความพยายามของท่านโมโมโนสุเกะและเขาเนี่ยได้ถามซูรุเป็นยังไงบ้างและคิเนมอนเนี่ยก็เลยได้พูดกลับไปนะครับว่าทางด้านซูรุเนี่ยเขาโดนไฟลวกนะครับที่หน้านะครับแต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าถึงชีวิตนั่นเองนะครับผมเหมือนกับว่าตัวของซูรุเนี่ยก็จะมีการพันผ้าที่หน้าด้วยนะครับหลังจากที่ได้มีการพูดถึงซูรุแล้วในขณะที่พูดคุยเกี่ยวกับซูรุนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวของซูรุเนี่ยได้คุยกับโชโชนะครับยายแก่คนหนึ่งนั่นเองนะครับเกี่ยวกับการกลับมาของคิเนมอนนะครับและเขาเนี่ยก็กำลังจะไปเมืองหลวงนะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดถึงความต้องการของเขานะครับว่าเขาเนี่ยอยากจะอยู่กับคิเนมอนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการตัดไปทางคิเนมอนนะครับผมเราจะเห็นว่าหน้าเขาเนี่ยแดงในขณะที่พูดว่าซูรุเนี่ยสวยเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อินุอาราชิเนี่ยเขาก็ได้บอกว่ามันหวานเกินไปแล้วนะสำหรับสุนัขอย่างเขาเนี่ยแล้วก็เนโกะมาวุชิเนี่ยก็หัวเราะนะครับทางด้านคิคุเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยน่ารักดีนะและทางด้านไลโซที่นอนขาดสารอาหารอยู่นั้นเนี่ยเขารู้สึกว่า ตัวของเขาเนี่ยอยากจะเป็นที่นิยมหรือว่าอยากจะมีแฟนอะไรทำนองนี้แหละก็ได้พูดออกมาในรูปแบบนี้นะครับภาพเนี่ยได้ตัดไปทางแครอทนะครับที่ณตอนนี้เนี่ยเหมือนจะถือบาร์บีคิวเนี่ยเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าแครอทเนี่ยถูกอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามุชิเนี่ยเรียกมานะครับหลังจากที่ทั้งสองคนนี้เรียกแครอทมาแล้วนะครับทางด้านอินุเนี่ยเขาได้บอกให้ตัวของแครอทเนี่ยเป็นราชาของโซนะครับผมหรือว่าราชินีของโซคนต่อไปนะครับผมในตอนแรกเนี่ยแครอทเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปฏิกิริยาเกี่ยวกับว่าราชางั้นเหรอไม่เป็นอะไรราวกับว่าตัวของเธอนั้นเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับผมมากจนกระทั่งเธอเนี่ยรู้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะพูดอะไรนะครับและพอจบลงด้วยการบอกว่าเธอเนี่ยไม่ต้องการนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่มีทางทำได้นะครับหลังจากที่ตัวของแครอทเนี่ยพูดออกไปในรูปแบบนี้นะครับทางด้านอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามุชิเนี่ยก็เลยได้บอกตัวของแครอทไปนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะอยู่ที่วาโนะเพื่อปกป้องโมโมโนสุเกะในฐานะซามูไรและเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถเพียงไม่กี่คนที่ได้ไปประเทศต่างๆนะครับผมดังนั้นเธอควรมีสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับยุคข้างหน้าหรือว่ายุคใหม่ของโซนั่นเองซึ่งแครอทเนี่ยก็ยังพูดว่าคนที่แข็งแกร่งกว่าเขาเนี่ยก็น่าจะยังมีและก็จะดีกว่าเขาด้วยแต่ชิชิเลียนนะครับผมเขาเนี่ยก็ได้มีการบอกกลับมานะครับว่าหน้าที่ของพวกเขาเนี่ยคือการปกป้องประเทศนั่นเองนะครับผมและวันด้าเนี่ยเขาก็เลยได้บอกกับแครอทไปนะครับว่าไม่ต้องห่วงเขาเนี่ยจะคอยสนับสนุนแครอทและนี่เนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจของท่านไดยุคอินุอาราชินะครับและเธอเนี่ยได้รับเจตนารมณ์สำคัญของเปโดและหลังจากนั้นนะครับฉากเนี่ยตัดจบไปด้วยเนโกะมามุชินะครับผมโดยบอกกับเขาว่าเขาเนี่ยจะทิ้งโซไว้ให้กับพวกเขาดูแลนะครับผมซึ่งก็ไว้กับให้พวกแครอทดูแลนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่านะตอนนี้เนี่ยแครอทเนี่ยถือว่าเป็นราชาหรือว่าราชินีของโซเนี่ยครึ่งตัวแล้วนะครับผมหลังจากที่ตัวของเนโกะมามุชิเนี่ยพูดในรูปแบบนั้นนะครับภาพเนี่ยได้มีการตัดไปที่ทางด้านโมโมโนสุเกะเราจะเห็นว่าโมโมโนสุเกะฮิโอริแล้วก็ซุกิยากิที่มี AKA ว่าเทนงุยาม่านะครับผมซุกิยากิเนี่ยเขาได้บอกกับพวกโมโมโนสุเกะและฮิโอรินะครับว่าเขาเนี่ยเป็นปู่ของโมโมโนสุเกะพวกเขาเนี่ยก็เลยกอดตัวของซุกิยากินะครับซุกิยากิเนี่ยก็เลยขอโทษแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ยอมรับได้ตัวของโมโมะเนี่ยเขาก็เลยได้บอกออกมานะครับว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจะต้องมีญาติทางสายเลือดของเขายังมีชีวิตอยู่ขณะที่กำลังมองดูนะครับตัวของซุกิยากิเนี่ยเฉลยความจริงให้กับตัวของโมโมโนสุเกะนะครับผมก็ได้มีการพูดคุยกันของก้าวปอกดาบแดงนะครับแล้วก็ตระหนักถึงตัวตนที่แท้จริงของซุกิยากิตอนที่เป็นเทนงุยาม่านั่นเองซึ่งตัวของคาวามัตสึเนี่ยเขาได้บอกกลับไปนะครับว่าเขาเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ช่างตีดาบธรรมดาได้เมื่อเขาสวมหน้ากากเทนงูนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีงานเทศกาลใดๆก็แล้วแต่และตัวของคิคุเนี่ยก็เลยบอกว่า การคาดเดาถูกเนี่ยคงจะหยาบคายสำหรับตัวของซุกิยากิในระหว่างนั้นนะครับคิเนมอนเนี่ยก็กำลังคิดอยู่แล้วก็ทำสีหน้าที่ตกใจมากนะครับเพราะว่าคิเนมอนเองเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าเทนงุยาม่าเนี่ยจะเป็นซุกิยากินั่นเองหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการตัดไปที่ซุกิยากิซุกิยากิเนี่ยบอกเขาว่ามีอะไรจะบอกหลังจากนั้นนะครับผมเขาเนี่ยก็ได้บอกออกมานะครับว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเกษียณออกไปนะครับโดยที่พลเรือนเนี่ยไม่รู้เกี่ยวกับเขานั่นเองนะครับผมคือให้พลเรือนรู้ว่าเขาเป็นเทนงุยาม่าไปอะไรทำนองนี้นะครับต่อมาเราจะเห็นลูกเรือนะครับแฟรงกี้เนี่ยแปลกใจมากนะครับที่ภูตันเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่ในวาโนะเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ที่วอเตอร์เซเว่นด้วยนะครับซึ่งลูฟี่เนี่ยเขาก็จำได้นิดหน่อยนะครับเขาเนี่ยก็เลยได้พูดออกไปว่าเอ้ยไอสิ่งที่แฟรงกี้เผาไปเนี่ยคือพิมพ์เขียวไม่ใช่หรอซึ่งตัวของโรบินเนี่ยก็เลยได้บอกว่าใช่นั่นน่ะคืออาวุธโบราณที่มีชื่อเหมือนเทพเจ้าภูตันนั่นเองนะครับผมและโรบินเนี่ยก็เลยได้ถามกลับไปนะครับว่านายเนี่ยต้องการมันไหมลูฟี่ลูฟี่เนี่ยก็เลยได้ตอบกลับมาอย่างชัดเจนว่าฉันเนี่ยไม่ได้ต้องการมันโรบินเนี่ยก็เลยได้บอกว่าฉันเองเนี่ยก็คิดแบบนั้นแต่ทำไมโคสกิโอเด้งเนี่ยถึงได้อยากปลดปล่อยมันล่ะในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังพูดคุยกันถึงอาวุธโบราณภูตันนะครับเราจะเห็นชิโนบุที่มีรูปร่างสวยงามนะครับปรากฏมาพร้อมกับโอทามะนะครับและถามพวกเขาไปว่ากำลังพูดถึงผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่เป็นอาวุธได้หรือไม่งั้นหรอและหลังจากที่ตัวของเขาพูดในรูปแบบนี้นะครับภาพเนี่ยมันก็จะได้เห็นนะครับว่าตัวของชิโนบุเนี่ยคือสวยมากแล้วก็โอทามะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มแต่งตัวสวยออกมาแล้วนะครับทางด้านซันจิเนี่ยพอเห็นตัวของชิโนบุสวยแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับตามสไตล์คือตาหวานออกมาเลยนะครับตาเป็นรูปหัวใจนามิเนี่ยวิ่งเข้าไปกอดโอทามะนะครับลูฟี่ก็หัวเราะซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลังจากที่มี reaction แบบนี้แล้วเนี่ยทามะเนี่ยทำท่านินจาแล้วบอกกับลูฟี่ว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นเด็กฝึกหัดของชิโนบุและขอให้ลูฟี่เนี่ยทำสัญญานะครับของเธอในครั้งต่อไปถ้าพวกเขาพบกันเมื่อไหร่นะครับเขาเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นนามิเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าวิ่งไปกอดตัวของโอทามะใช่ไหมและบอกตัวของทามะว่าน่ารักจังนะครับผมส่วนทางด้านลูฟี่เนี่ยก็ยอมรับเงื่อนไขนั้นนะครับแล้วก็ได้บอกว่าถ้าเธอเนี่ยใช้วิชานินจาได้เขาเห็นด้วยนะครับผมในขณะที่ทามะเนี่ยมีความสุขเราก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าคาริบูเนี่ยได้ยินเรื่องภูตันนะครับผมในตอนที่พวกเขาเนี่ยพูดคุยกันนะครับและคาริบูเนี่ยก็บอกว่าต้องไปบอกเขาคนนั้นนะครับผมผ่านไปไม่กี่วันเราจะเห็นผู้คนจากเมืองดอกไม้นะครับหรือว่าเมืองหลวงเนี่ยมีความสุขนะครับหลังจากที่ได้เห็นโมโมโนสเกะมองดูนะครับขณะที่รับงานเป็นโชกุนนะครับโมโมโนสเกะเนี่ยมองดูเด็กๆคุยกันอย่างมีความสุขเขาเริ่มเดินและทุกครั้งที่เขาพบคนนะครับเขาเนี่ยจะถูกเรียกว่าท่านโชกุนนั่นเองนะครับผมแน่นอนนะครับว่ามันก็ดูมีความสุขดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านตัวของโมโมโนสเกะเนี่ยจะเปิดประตูอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ พยายามที่จะพูดคุยให้โซโลเนี่ยสอนวิชาดาบให้เขาบ้างนะครับแต่แล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลยซึ่งหน้าของโมโมโนสเกะเนี่ยเสียเลยนะครับแล้วก็พยายามวิ่งตามหานะครับในจังหวะที่โมโมโนสเกะเนี่ยพยายามวิ่งตามหานะครับเขาก็เรียกกลุ่มหมวกฟางไปด้วยรวมถึงยามาโตะด้วยแต่ก็ไม่พบใครนะครับเขาเนี่ยไปพบฮิโอริอยู่กับโตโกะนะครับที่กำลังเล่นชามิเซนอยู่นะครับตัวของโมโมเนี่ยจึงได้ถามฮิโอริเกี่ยวกับลูฟี่และคนอื่นๆนะครับแต่ฮิโอริเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไปแล้วหลังจากที่พวกเขาเนี่ยทักทายกับคนอื่นๆนะครับโมโมเนี่ยประหลาดใจมากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวของพวกเขาเลยและดูเหมือนว่าคิเนมอนเองเนี่ยก็จะโดนในเรื่องเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโมโมกับคิเนมอนเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่ตัวของลูฟี่เนี่ยไม่ได้บอกแบบนี้เนี่ยก็ต้องรู้สึกตกใจอยู่แล้วเพราะว่ายังไม่ได้ขอบคุณหรือว่ายังไม่ได้พูดคุยอะไรกันแบบว่าเป็นจิตจลักษณะเลยนะครับผมและภาพนะครับก็จะตัดไปที่ลูฟี่คิดและก็รอนะครับที่ณตอนนี้เนี่ยอยู่ท่าเรือนะครับเรือของพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยก็พร้อมแล้วนะครับที่จะออกประจำการซึ่งแน่นอนนะครับว่าลูฟี่คิดรอเนี่ยอยู่ที่ท่าเรือโทคางินั่นเองนะครับผมรอเนี่ยกำลังบอกลูฟี่เนี่ยให้เปลี่ยนวันออกเดินทางจากวาโนะนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบว่าออกเรือชนกันนะครับแต่ลูฟี่เนี่ยเขาก็พูดออกมาเลยนะครับว่าเขาเนี่ยตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะออกไปตั้งแต่วันนี้คิดเนี่ยจึงได้บอกว่ามันก็ช่วยไม่ได้ถ้านั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับและก็พวกเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางที่แตกต่างกันนะครับผมจากการบันทึกของล็อกโพสนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยได้มีการบันทึกการแก้ไขเนี่ยถึง3ทางนั่นก็คือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ทิศตะวันออกนะครับและรวมไปถึงทิศตะวันออกเฉียงใต้แน่นอนนะครับว่าลูฟี่แล้วก็คิดนะครับผมเลือกที่จะไปทางทิศตะวันออกนะครับผมแต่รอเนี่ยเลือกที่จะไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมคิดกับลูฟี่เนี่ยเลือกที่จะไปทิศตะวันออกคิดเนี่ยมองว่ามันจะก้าวหน้ามากที่สุดนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมันเป็นคนที่ก้าวหน้ามากที่สุดนั่นเองนะครับผมรอเนี่ยจึงได้ล้อเลียนพวกเขาสำหรับเรื่องนี้นะครับแน่นอนว่ารอเนี่ยก็ชอบล้อเลียนอยู่แล้วนะครับผมแน่นอนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะตกลงกันได้แล้วรอคือไปตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นประเทศไทยก็คือภาคอีสานอะไรทำนองนี้เลยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เหลือคิดกับลูฟี่นะครับที่จำเป็นจะต้องสู้กันต่อไปว่าใครจะได้ไปทิศตะวันออกหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะทำฉลากกันขึ้นมานะครับคนละอันนะครับแล้วก็ให้ลูฟี่และคิดเนี่ยได้จับฉลากนะครับเพื่อดูว่าอันไหนเนี่ยจะไปทิศตะวันออกนะครับและสุดท้ายเนี่ยคิดเนี่ยก็จบลงด้วยชัยชนะลูฟี่เนี่ยจึงได้บอกคิดไว้ว่าเขาเนี่ยแพ้ทั้งที่เขาเนี่ยเป็น4จักรพรรดิเลยงั้นเหรอซึ่งทำให้คิดเนี่ยโมโหนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรกับลูฟี่และเขาเนี่ยก็บ่นไปถึงว่าคนที่น่าจะไม่ได้รับตำแหน่ง4จักรพรรดิมากที่สุดเนี่ย คือตัวของบากี้นั่นเองนะครับและเราเนี่ยจะเห็นว่ามีบากี้คอกไดมีฮอกนะครับในหนังสือพิมพ์แล้วก็จะมีโลโก้ของคลอสกิลด้วยนะครับผมซึ่งเป็นโลโก้ขององค์กรใหม่ของบากี้นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าลูฟี่เนี่ยตกใจเป็นอย่างมากนะครับและโซโลเองเนี่ยก็มีตังหงิดใจเล็กน้อยนะครับผมลูฟี่เนี่ยแปลกใจที่เห็นแบบนี้อย่างที่ผมบอกไปและถามว่าทำไมดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกลายเป็นลูกน้องของบากี้ซึ่งโซโลที่มีเอะใจอย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาเนี่ยก็เลยได้พูดออกมานะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดโดยเฉพาะมีฮอกนะครับผมรอเนี่ยเลยพูดออกมาว่าถ้าบากี้เนี่ยทำให้2คนนั้นนะครับเชื่อฟังได้เขาก็คู่ควรที่จะถูกเรียกว่า4จักรพรรดินะครับแต่ลูฟี่เนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้บากี้เนี่ยมันเป็นคนงี่เง่าจะตายมันไม่มีทางทำได้หรอกเราเนี่ยจะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับคอสกิลนะครับผมจากคิดดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะให้เงินรางวัลสำหรับทหารเรือและตอนนี้เนี่ยกองทัพเรือเนี่ยก็กลัวแม้ว่ากระทั่งพลเรือนธรรมดาเนี่ยก็สามารถฆ่าพวกเขาได้นั่นเองนะครับผมถึงว่าทำไมเรียวคุกิวเนี่ยถึงได้บอกว่าวุ่นวายนะครับเพราะว่านะตอนนี้เนี่ยบากี้เนี่ยคือตั้งค่าหัวให้กับทหารเรือใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าคนธรรมดาเนี่ยถ้าอยากได้เงินก็สามารถฆ่าทหารเรือได้เลยนะครับผมลอเนี่ยได้ให้สำเนาโรดโพเนกิฟกับคิดนะครับผมโดยบอกว่าพวกคิดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองมันเหมือนกันนะครับซึ่งลอก็ถือว่ามีความยุติธรรมมากคิลเลอร์เนี่ยได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยต้องการจริงจังกับเรื่องนี้เพื่อเข้าร่วมการต่อสู้แย่งชิงวันพีซนะครับคิดเนี่ยถามคิลเลอร์ไปว่าพวกเขาเนี่ยพยายามจะบอกว่าควรหาชายที่มีแผลนะครับผมไฟไหม้หรือไม่นะครับผมแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่รู้ว่าชายคนนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ชายที่คิดบอกเนี่ยมันคือใครนะครับหลังจากนั้นเนี่ยลูฟี่เองก็สงสัยในเรื่องนี้เช่นกันเช่นเดียวกับโรบินและลอนะครับก็สงสัยในเรื่องนี้แล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับซึ่งโดยพื้นฐานแล้วนะครับอาจเป็นไปได้ว่าเขารู้ว่าเขาเนี่ยกำลังพูดถึงใครนะครับหรือว่าเขาเนี่ยแค่ได้ยินบทสนทนาโดยที่ไม่รู้อะไรเลยก็ไม่รู้นะครับแต่มองดูจากหน้าโรบินแล้วก็ลอนะครับเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะรู้นะครับว่าเฮ้ยคิดเนี่ยกำลังพูดถึงใครนะครับเพราะว่าสีหน้าเนี่ยมันดูแปลกๆไปนะครับหลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยได้กลับไปหาคิดอีกครั้งนะครับคิดเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับพวกเขานะครับเพราะว่ามันเนี่ยจะดีกว่าสำหรับพวกคิดนั่นเองนะครับผมและก็จบบทด้วยที่โมโมเนี่ยตะโกนว่ายามาโตะเนี่ยออกไปด้วยหรอแต่ตัวของยามาโตะเนี่ยยังคงอยู่บนหลังคานะครับผมของปราสาทและก็ตะโกนบอกโมโมว่าได้เวลานะครับผมไปกับพวกลูฟี่แล้วและถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตอยู่เหมือนโคสกิโอเด้งแล้วนะครับผมแน่นอนว่าตัวของยามาโตะเนี่ยเขาก็อยากจะผจญภัยเหมือนโคสกิโอเด้งนะครับผมเขาก็กำลังวิ่งไปหาพวกลูฟี่เนาะซึ่งก็จบบทแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยด้วยและก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ